จ๊ะเอ๋สวัสดี โอ้โห ไม่ได้พบกับชิมไวน์สไตล์ลุงโบมาเป็นเวลานานพอสมควรนะจ๊ะ โอกาสไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะซินฟันเดลวินเทจที่ สองพันสิบสี่ อเมริกาเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ขอแบบเริ่มเบาๆ กลิ่นหอมมาก นี่คือสไตล์ซินฟันเดล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีก็แน่นอนฮะ ดุดัน วินเทจกลางๆ ไวน์สาวค่อนข้างสาวสาวเยอะนะนะ วันนี้เสิร์ฟกับเนื้อโพนยางคำไทยแลนด์นะฮะ กลิ่นก็ โอ้โห มีความเป็นซินฟันเดลสูงมากนะฮะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ พลัมนำอะนะฮะ อืม อื้อหือ โอ้โห สดชื่นมาก แต่ว่าต้องเปิดไว้พอสมควรนะครับ เจ้มจน เจ้มจน